สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ทีมซาอุ ป่วนหนักเลยนะครับ ทุ่มเงินจ่ายค่าจ้างดึงนักเตะดังเข้าสต็อกเพียบเลย ไปซาอุคนแล้วคนเล่า ล่าสุดแฟนหงถึงขั้นปรี๊ดแตก ไฟแทบจะลุกหัวเป็นโกสไรเดอร์ เพราะมันมีข่าวว่าอัลอิติฮัดทีมดังของซาอุดิอาระเบียนะครับ พร้อมทุ่มเงิน พร้อมทุ่มค่าจ้าง ซื้อโมซาล่าไปร่วมทีมด้วย อัลอิติฮัดเนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยให้โมแพงสุดในลีกซาอุเลยนะครับ นั่นหมายความว่าจะจ่ายให้มากกว่าคริสเตียโนโรนัลโด พี่โดเนี่ยเขารับเงินจากอัลนาเซอร์สัปดาห์ละประมาณสามล้านหกแสนปอนด์ เกือบเกือบหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะ หายใจเฮือกหนึ่งซีดหนึ่งเนี่ย ได้เงินละสองร้อยหกสิบห้าบาท คือถ้าตีเป็นเศษเนี่ยพี่โดรับเงินวินาทีละสองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ถ้าเป็นโมซาล่าเอาอิติฮัดจ่ายให้มากกว่า สื่อซาอุนี่ประโคมข่าวกันใหญ่เลยบอกเฮ้ยโมมาแน่ ซาร่าซาร่าซาร่านะ โอ้โหเตรียมต้อนรับโมซาล่านะ ไอ้ตรงเนี้ย โอเค เราอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริงนะครับโมซาล่ามันก็คงไม่ได้อยู่ลิเวอร์พูลไปจนเป็นมัมมี่หรอกถูกไหม อายุสามสิบเอ็ดแล้ว วันหนึ่งถึงจุดหนึ่ง ก็ต้องย้ายออกไปนะครับแต่ถ้าย้ายตอนนี้เนี่ย เฮ้ย มันนรกแตก มันนรกแตก ตลาดนักเตะจะปิดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับตลาดนักเตะยุโรปเนี่ยปิดวันที่หนึ่งกันยายน นะเหลืออีกอาทิตย์เดียว ถ้าลิเวอร์พูลขายโมซาล่าตอนนี้มันจะไปซื้อใครแทนล่ะ ถูกไหม เวลาไม่พอนะครับแล้วถ้าไปซื้อเนี่ย โดนโกงราคาแบบหน้าเขียวแน่นอน คือจังหวะเวลามันไม่ได้นะ โมซาล่าเนี่ยยังเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกสองปี เอเย่นส่วนตัวก็คือรามิอับบาสเขาเคยออกมาบอกว่า ถ้าจะย้ายเนี่ยก็คงไม่ต่อสัญญาเมื่อปีที่แล้วหรอก อับบาสยืนยันว่าโม ไม่ย้ายปีนี้แน่นอน นะไม่ย้ายนะครับคือนักเตะดังระดับซูเปอร์สตาร์เนี่ยแล้วก็ตัวเอเย่นเขาก็ต้องมีสัจจะเปล่าวะ <laughs> คือไม่ใช่ทำเป็นเล่นถูกไหมพูดคำไหนมันก็ต้องรักษาสัญญาถูกไหมครับลิเวอร์พูลเองก็ประกาศชัดเจนว่า กรูไม่ขาย ชัดไหม ถ้าซาอุอยากใช้ตังค์ไปซื้อแฮร์รี่แม็กควายนอน โอเคไหมอ่ะไม่ต้องมายุ่งกับโมซาล่า นั่นคือท่าทีล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมครับ หงแดงซัมเมอร์นี้ปล่อยฟาบินโญให้เอาอิติฮัดไปคนหนึ่งแล้ว อ่ะได้ไปคนหนึ่งแล้วติดใจแล้วสิจะเอาเพิ่ม ไม่ให้หรอกนะลิเวอร์พูลบอกไม่เอา แล้วก็ปล่อยจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปช่วยสตีเวนเจอราร์ดที่เอาเอติฟักอีกคนหนึ่งเห็นไหม โกซาอุแล้วสองคน ยังไม่พอใจ <laughs> จะเอาคนที่สามนะแต่โมซาร่าเนี่ยเฮ้ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ ยังใช้งานได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับยังยิงประตูได้อยู่ลิเวอร์พูลจ่ายค่าเหนื่อยให้โมสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เพราะฉะนั้น เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของทีมนะรับเงินมากที่สุดลิเวอร์พูลหวง ของรักของหวงของเรา my precious หงแดงไม่ปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลน่าจะมั่นใจได้ในระดับหนึ่ง ว่าซัมเมอร์นี้ โมซาล่าห์ไม่ย้าย ถ้าจะย้ายคือซัมเมอร์หน้า <laughs> ซัมเมอร์หน้าฤดูกาลหน้าเนี่ยเออต้องทำใจมีสิทธิ์ย้ายนะครับ ปีนี้ อยู่ต่อไปก่อน อยู่ยิงให้ลิเวอร์พูลทำสถิติใหม่เพิ่มไปเรื่อยๆก่อนนะ วันอาทิตย์เนี่ยน่าสนใจเลยนะครับ อาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิล อ่ะเป็นคู่เอกของพรีเมียร์ลีก มันบังเอิญบังเอิญว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมในเครือซาอุ เจ้าของทีมเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับมาเจอกันช่วงนี้มันช่างถูกจังหวะเวลาซะเหลือเกิน <laughs> สื่ออังกฤษตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะครับอย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับเกมเยือนนิวคาสเซิลเนี่ย มันก็ต้องยอมรับว่าเป็นงานหนัก สำหรับลิเวอร์พูล นะ นิวคาสเซิลตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเป็นทีมระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับเล่นบอลแน่นอนมากเลย ชัวร์มาก นะครับแล้วก็เฉียบขาดด้วยนะเกมรับปึกเกมรุกเร็ววูบวาบ ลิเวอร์พูลเจองานยากนะครับแต่ยาก มันก็ท้าทายว่ะ ยากแต่ท้าทายนะเพราะถ้าบุกเอาชนะได้เนี่ยเฮ้ยหงชุดนี้ก็ดีพอจะลุ้นแชมป์ได้เหมือนกัน นะครับมันท้าทายตรงนี้แหละนะ ลิเวอร์พูลมีข่าวดีนะครับอุทธรณ์โทษใบแดงอเล็กซิสแม็คคลิสเตอร์ผ่าน แม็ก ลงได้เหมือนเดิมไม่ต้องติดโทษแบนนะครับท่านผู้ชมครับหลุยส์ดิอาซกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ทำท่าจะเจ็บจากนัดเจอบอร์นมัธเนี่ยล่าสุดลงซ้อมได้ทั้งคู่ ไม่น่ามีปัญหานะครับ กลางลิเวอร์พูลนัดนี้จะเป็นนัดแรกที่สามมิดฟิลด์ใหม่ วาทรุเอนโด แม็คคลิสเตอร์โดมินิกซูบอสไลได้ลงตัวจริง พร้อมกันเอนโดเนี่ยจะถูกจับตาเป็นพิเศษในฐานะ ตัวรับตัวตัดเกมนะครับต้องช่วยหยุดเกมรุกนิวคาสเซิลซึ่งรู้กันอยู่ว่ารวดเร็ว น่ากลัวนะครับ เอนโดนัดที่แล้วถูกเปลี่ยนลงตอนเหลือสิบคน มันปุบปับนะครับนั่งดูเกมเพลินๆเอ้าเฮ้ย ลงเหรอ <laughs> เอาลงเหรออ่ะก็ลงไปเล่นนะครับยังมึนๆอยู่บ้างเล่นค่อนข้างยาก โอเคมันก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมครับแต่หลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ ดีจริงเหรอ <laughs> ดีจริงเหรอ จะมาเก็บกวาดให้เกมรับได้จริงไหม มันยังข้องใจอยู่เพราะว่าได้เล่นไปครึ่งชั่วโมงเองนะครับบทบาทยังไม่ค่อยมีเกมที่แล้วเนี่ย วาทารุเอนโดเนี่ยท่านผู้ชมครับจริงๆได้รับการยอมรับมากเลยนะในทีมสตุตการ์ดนะครับ เขาทำสถิติแท็กเกิลสูงสุดในบุนเดสลีกาเยอรมันสองปีซ้อน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสี่สิบแปด ครั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับแท็กเกิลได้ สี่ร้อย สามสิบเก้า ครั้ง อยู่อันดับ สี่ ซึ่งก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ได้ฉายาจากแฟนๆว่าเป็น The Bodyguard ประจำทีม <laughs> เกมเจอนิวคาสเซิลจะได้รู้กันเลยว่าบอดี้การ์ดเอนโดเนี่ย จะแอนอกรับกระสุนแทนลิเวอร์พูลได้หรือไม่ นะครับท่านผู้ชมครับ สาลิกาดงในฐานะเจ้าบ้านอาทิตย์นี้น่าจะครองบอลมากกว่า ตามรูปเกมนะครับ แต่จุดตัดสินมันอยู่ที่ว่า ทีมไหนจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดีกว่า ถ้าหงแดง counter press ได้นะครับสวนกลับคมๆมันก็มีสิทธิ์ยิงได้เพราะกองหน้ารวมๆเนี่ย ลิเวอร์พูลยังดีกว่า นะกองหน้าคมกว่านะครับ ที่หงต้องระวังก็คือความเร็วของแอนโทนีกอร์ดอนทางกราบซ้ายซึ่งมีสิทธิ์จะปั่นป่วนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้พอสมควรนะครับ กองหน้าอเล็กซานเดอร์อิซัก ก็เทคนิคสุดยอด แต่ผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลเนี่ย พึ่งบรูโน่กีมาไรส์มากเกินไปบรูโน่เป็นศูนย์กลางของทีมนะครับเป็นหัวใจของนิวคาสเซิล นะคือบอลจากหลัง ไปขึ้นหน้าเนี่ยมันต้องผ่านบรูโน่ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะบรูโน่ เป็นตัวเชื่อมระหว่าง หลังกับหน้านะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูล press ถึง ตัดบรูโน่กิมาไรส์ออกจากเกมได้ อ่ะไอ้ตรงนี้นิวคาสเซิลก็คงจะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ คู่นี้ดูจากสถิติแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะข่มกัน ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลสิบสามนัดหลังสุด ไม่เคยแพ้นะครับ หงชนะถึงเก้าครั้ง เจอกันฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลชนะในบ้าน สองหนึ่ง นอกบ้านบุกชนะ สองศูนย์ นิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นู่นนะครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือโมซาล่า เกมไหนที่โมซาล่าลงสนามเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้นิวคาสเซิล โมเจอกับนิวคาสเซิลมา สิบสาม ครั้งนะครับยิงไป หก ประตู อาทิตย์นี้ รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคก่อนจากกันอย่าลืมปักตะไคร้นะครับกดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ไปนิดนึงนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ